วันนี้บุ๋มพาออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ทุกคนดูมีทะเลหมอกด้วย ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็จะเห็นหมอกแบบบ่อยๆนะคะ ก็คุ้นคุ้นเคยชินชินตานะคะ กับกับทะเลหมอกแบบนี้นะคะ ก็วันนี้จะพาไปเที่ยวไหน ติดตามเลยค่ะ หวังว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ทุกคนเคยไปเที่ยวหรือยังไม่เคย ใครยังไม่เคยหรือเคยแล้วตามมาค่ะ เพราะจะพาไปเที่ยวในแบบสไตล์ของบุ๋มค่ะระหว่างขับรถก็มีฝนตกปรอยๆตลอดทางเลยนะคะ แต่ก็ตกตกตกหยุดหยุดค่ะ ก็ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนในบางครั้งนะคะภูเขาข้างหน้านี้นะคะ ก็คือทางไปผานกเขาค่ะ ใครเคยไปบ้างคะ ดูสิคะ วิวสองข้างทางสวยงามมากเลยค่ะ ดูเราเห็นวิวภูเขาแบบนี้เรารู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะทุกคนเอาจริงๆทุกคนพอขับมาถึงช่วงนี้นะคะ ของถนนที่เราคิดว่าเอ่อน่าจะถึงสถานที่ที่เราจะพาเพื่อนๆไปเนี่ย เราก็จะเลี้ยวอยู่สามรอบค่ะ ขวามือนี่ก็เหมือนกันนะคะ แต่ขวามือเนี่ยเรามองไปจะเป็นศาลค่ะ แล้วก็เป็นป่า เขาติดป้ายว่าป่าในเมืองนะคะ ก็เลยไม่แวะ ตอนแรกคิดว่าถึงจุดหมายที่เราจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้แล้วค่ะ แต่พอมองดูแล้วไม่ใช่นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ แล้วก็ถึงแล้วค่ะ อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน ใครเคยมาบ้างคะ เข้าไปข้างในกันเลย เข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีด่านเก็บเงินค่ะ ชำระค่าธรรมเนียมนะคะ อุทยานแห่งชาติทุกที่เขาจะมีค่าธรรมเนียมนะคะ ที่นี่เขาก็เก็บรถคันละ สามสิบ บาท แล้วคนเก็บคนละ ยี่สิบ นะคะ เราจ่ายไป ห้าสิบ บาทค่ะ
อื
เพราะเราหนึ่งคนมาคนเดียวค่ะ
มค่ะ
แล้วก็ค่ารถอีกหนึ่งคันนะคะ ขับไปด้านในเจ้าหน้าที่บอกว่า เอ่อ จากที่ทำการ เอ่อ ที่ไม่ใช่ที่ทำการสิ ที่เก็บค่าธรรมเนียมนะคะ เข้าไปที่ทำการเนี่ย ก็จะประมาณ ห้า กิโลค่ะ ไปกันเลย ระหว่างทางที่เดินทางไป ที่ทำการอุทยานนะคะ ก็สองข้างทางเนี่ย ก็จะเป็นป่านะคะ แล้วก็เป็นถนนสองเลนแบบนี้ค่ะ ก็เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ประมาณ ห้า กิโล ขับชมนกชมไม้ไปนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ภูเขาด้านหน้านี่เลย ทุกคนมองเห็นไหมคะ นี่ก็ใกล้จะถึง ที่ทำการอุทยานแล้วค่ะ เห็นป้ายที่ทำการอุทยานแล้วค่ะทุกคน ก็น่าจะถึงแล้วนะคะ ด้านหน้านี่เลย เดี๋ยวเราจะพาเลี้ยวเข้าไปนะคะ ว่าในที่ทำการมีอะไรบ้าง เลี้ยวกันไปเลยค่ะ เลี้ยวขวา ถ้าตรงไปเราจะไปทางน้ำตกนะคะ ไปดูน้ำตก แต่ตอนนี้เราไปที่ทำการอุทยานกันก่อนค่ะ เข้ามาในที่ทำการอุทยานนะคะ ที่ทำที่ทำการอุทยานเนี่ยก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ให้บริการไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการท่องเที่ยวนะคะ หรือข้อมูลในส่วนต่างๆนะคะ เราเข้ามาใน อุทยานนะคะ ก็จะมีพันไม้นะคะ ชนิดต่างๆที่เราไม่เคยเห็นเลยก็มีนะคะ พันธุ์แปลกๆก็มี ก็น่า น่าเข้ามานะคะ วันนี้เราเข้ามาวันเป็นวันธรรมดานะคะ คนไม่ค่อย คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ด้านในนะคะ แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ค่ะ ทำไมเขาเรียกว่าอุทยานภูผาม่าน เราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของเทือกเขาภูเขานะคะ ที่ เรียงเรียงยาวกัน แล้วก็เป็นเหมือนม่านนะคะ นะคะ เป็น เป็นภูเขาหินนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นี่ที่ทำการ แล้วก็ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ด้านในก็จะมีร้านอาหารนะคะ ขายให้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะคะ หน้าหนาวนี่เราคิดว่านักคนน่าจะเยอะนะคะ บริเวณเนี้ยด้านล่างที่เห็นเป็นหญ้านะคะ ก็เนี่ยค่ะ เขาน่าจะไว้ใช้กางเต็นท์นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแนวภูเขายาวเลยค่ะ ยาวไป ก็คือเป็นลักษณะเหมือนม่านนะคะ ก็สวยงามนะคะ ตามธรรมชาตินี่เลยค่ะ เข็มต้นเข็มที่เราบอกว่าเราไม่เคยเห็นแปลกตาดีนะคะ อันนี้ก็สวยงามดีค่ะ ก็เลยถ่ายมาฝากทุกคนนะคะ นี่เลยเทือกเขาภูผาม่าน ที่สวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย เดี๋ยวเราจะมี เราจะมีจุดที่เราเล็งๆไว้ว่าหน้าหนาวนี้เราอาจจะมากางเต็นท์นะคะ ก็คือที่นี่เราก็เลยมาดูว่าลานกางเต็นท์เขาเป็นยังไง ห้องน้ำที่นี่เขาสะอาดมากเลยนะคะ เราเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นชักโครกนะคะ หมดเลยนะ ห้องน้ำสะอาดมาก มีห้องอาบน้ำนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ เป็นเราถามเจ้าหน้าที่ว่าตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ลานเขียวๆเนี่ยค่ะ เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะคะ ของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะคะ นี่กล้วยไม้ที่เราชอบนะคะ เขาก็จะปลูก แต่เสียดายนะคะว่ายังไม่มีดอกออกมานะคะ แล้วเราก็ออกจากที่ทำการอุทยานเพื่อไปที่น้ำตกค่ะ ไปกันเลย ทางผ่านไปที่จะไปน้ำตกนะคะ ก็จะต้องขับผ่านหมู่บ้านมาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ระยะทางไม่ไกลนะคะ จากตรงแยกที่ทางเข้าที่ทำการอุทยานนะคะ ก็เข้ามาผ่านหมู่บ้านมาเรื่อยๆนะคะ แล้วน้ำตกเขาก็จะอยู่ เอ่อ เหมือนสุดหมู่บ้านนะคะ ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวขับรถตามรถไอติมนี่เลยค่ะ เห็นแล้วหิวเลยค่ะ
อืม อืม
ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอนี่ค่ะ ตรงที่ไม้กั้นนะคะ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เราไม่ได้เข้าไปในศูนย์ เราเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายไปที่น้ำตกนะจ๊ะ ขับมาเรื่อยๆก่อนที่จะถึง เอ่อ บริเวณทางไปน้ำตกนะคะ เขาก็จะเป็น อืม คอนกรีตค่ะ สองฝั่งนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาในบริเวณเนี้ยก็จะเป็นลูกรังนะคะ แต่ระยะทางไม่ไกลค่ะ ใกล้ๆ ถึงแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้เองที่จอดรถน้ำตกจ้า ก็มีคนมาเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยว แต่ก็ไม่มาก นี่เลย น้ำตก เขาอ่านว่าอะไร พลานชัย เออ พลานทอง <laughs> พลานทอง พลานทอง หรือพลาน อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจ น้ำตกพาลานทอง นะคะ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนี่ค่ะ ก็จะมีราวบันไดให้เดินลงไปนะคะ นี่เลยสวยงามมาก น้ำใสมากเลยค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะ ที่กำลังจะลงไปแล้วก็อยู่ลงไปด้านล่างนี่เลยทางเดินลงค่ะ ทางเดินไม่ชันมากนะคะ ของจริงสวยมากเลยค่ะทุกคน น้ำใสไหลเย็น เราอยากลงไปเล่นมากเลยค่ะ แต่ว่าเราใส่กางเกงขายาวนะคะ กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าผ้าใบ ก็เลยไม่อยากเปียกค่ะ เลยไม่ ไม่ ไม่ลงไปเล่นนะคะ ก็เลยถ่าย ถ่ายวิวมาให้เพื่อนๆดู แล้วก็นี่เลยทางไปถ้ำพญานาคราช แต่เจ้าหน้าที่บอกเราว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ น้ำเยอะหน้าฝนนะคะ เพราะว่าเขาจะมีลักษณะคล้ายๆ นี่เจ้าหน้าที่บอกอะนะคะว่าคล้ายๆกับถ้ำที่หมูป่าไปติดนะคะ สิบสอง หมูป่า สิบสาม หมูป่าอะไรที่ไปติดที่จังหวัดเชียงรายอะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนี่ แล้วที่ที่สองที่เราก็จะพาไปคือนี่เลยค่ะ วิวภูผาม่านเต็มๆนะคะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ภูผาม่านตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปภูผาม่านโฮมสเตย์นะคะ ก็จะเป็นเห็นวิวภูเขานะคะ ที่เป็นม่านนะคะ ชัดเจนใกล้ๆเลย ก็มีรีสอร์ทที่พักหลายที่มากเลยนะคะ เขาก็จะเป็นทั้งคาเฟ่รีสอร์ทอะไรเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ชอบตรงไหนเลือกได้เลยนะคะ แวะกินกาแฟที่ภูผาม่านโฮมสเตย์แก้วหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ขับรถเดินทางไปต่อที่วัดเจดีย์เขาบอกว่ามีพระพุทธรูปอายุ เจ็ดร้อย ปีนะคะ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะทุกคน เลี้ยวเข้าวัดกันเลย พอเราจอดรถนะคะ เราก็จะนี่ค่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่านี่เป็นบริเวณภายในวัดนะคะ ตั้งแต่ประตูทางเข้านี่เลยค่ะ โบสถ์ที่พระพุทธรูปอายุ เจ็ดร้อย ปีอยู่นะคะ วัดนี้เราผ่านมาเราเคยมาแวะน่าจะสองสามครั้งแล้ว รวมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามค่ะ เราก็ไหว้พระสวดมนต์จุดธูปเทียนด้านนอกนะคะ ด้านนอกโบสถ์ไม่ได้เข้าไปจุดในโบสถ์นะคะ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ได้เลย นี่ก็คือเป็นบริเวณด้านหน้าของโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปด้านในค่ะ ไปดูพระพุทธรูปวัดเจดีย์อายุ เจ็ดร้อย ปี พระพุทธรูปอายุ เจ็ดร้อย ปีนะคะ ก็เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยนะคะ เอกลักษณ์ที่สำคัญชัดๆเด่นๆเลยก็คือปากท่านจะมีสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะทุกคนจะแตกต่างจากที่พระพุทธรูปที่เราเคยเห็นมานะคะ และนี่ก็คือบทสวดไหว้พระพุทธรูปอายุ เจ็ดร้อย ปีนะคะ ใครอยากไหว้อธิษฐานเลยค่ะ ไหว้สวดมนต์ตามนี้ได้เลย แล้วเราก็เดินออกมาภายนอกโบสถ์ก็จะมาเจอเรือนโบราณนะคะ ที่อยู่ข้างๆโบสถ์นะคะ ขอให้พรที่เราขอวันนี้สมดังปรารถนาด้วยเถิด สาธุ